สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก็ไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพรอบรองชนะเลิศกันก่อนเลยครับอุราวะเรดไดมอนด์นะครับเอาชนะด้านเซเรโซโอซาก้าไป2-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ กับทางด้านโออิตะตีนิด้านะครับคู่นี้นะครับจบ 90 นาทีเสมอกัน0-0 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก 120 นาทีนะครับซึ่งก็ยังเสมอกันที่1-1 ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกที่จุดโทษซึ่งเป็นทางด้านของโออิตะตีนิด้ายิงได้แม่นกว่านะครับเอาชนะไปได้5-4 ทำให้รอบชิงชนะเลิศนะครับจะแข่งขันกันในวันที่ 19 ธันวาคมนะครับเวลาเที่ยงตรงนะครับสำหรับฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์คัพของญี่ปุ่นนะครับจะเป็นคู่ระหว่าง อุราวะเรดไดมอนด์พบกับทางด้านโออิตะตีนิด้าในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอล เอเอฟเอฟ ซูซูกิ คัพครับ ลาวครับพ่ายกับทางด้านอินโดนีเซียไป1-5 ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเวียดนามเอาชนะทางด้านมาเลเซียไป3-0 สรุปตารางคะแนนนะครับอันดับ 1 ก็เป็นเวียดนามครับ2นัดมี 6 แต้มตามมาด้วยอันดับ 2 อินโดนีเซีย 2 นัด 6 แต้ม อันดับที่ 3 มาเลเซียครับ3นัด 6 แต้มอันดับที่ 4 กัมพูชา 2 นัดไม่มีแต้มและอันดับที่ 5 เป็นลาวครับ3นัดไม่มีแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่แรกเลื่อนการแข่งขันครับก็คือไบรตันกับสเปอร์นะครับเนื่องจากถ้าดูข่าวมาไม่ผิดนะครับนักเตะสเปอร์น่าจะเป็นโควิดนะครับคู่ถัดมาครับเบอร์ลี่เสมอกับเวสต์แฮมไป0-0 เลสเตอร์เอาชนะทางด้านนิวคาสเซิลไป4-0 และคริสตัลพาเลซครับเอาชนะทางด้านเอเวอร์ตันไป3-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 4 ครับ16 นัด 28 แต้มสเปอร์อยู่อันดับที่ 7 นะครับ14 นัด 25 แต้มเลสเตอร์อันดับที่ 8 ครับ16 นัด 22 แต้มมาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างครับคริสตัลพาเลซอยู่อันดับ 12 ครับ16 นัด 19 แต้มเอเวอร์ตันอยู่อันดับ 14 ครับ16 นัด 18 แต้ม นิวคาสเซิลอยู่อันดับ 19 ครับ16 นัดมี 10 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับเมื่อคืนมีเตะ 2 คู่ครับกอยเทอร์เฟิร์สครับเอาชนะด้านยูเนียนเบอร์ลินไป1-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นครับเป็นไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเอาชนะด้านเลเวอร์คูเซ่นไป5-2 สรุปตารางคะแนนนะครับเลเวอร์คูเซ่นอยู่ที่อันดับ 3 นะครับ15 นัด 27 แต้มครับยูเนียนเบอร์ลินอยู่อันดับ 6 ครับ15 นัด 23 แต้มไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่อันดับที่ 9 ครับ15 นัด 21 แต้มมาดูในส่วนของโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับทางด้านของ กอร์เดอร์เฟิร์สนะครับก็ยังอยู่ที่ 18 นะครับ 15 นัดมี 4 แต้มต้องขอประทานอภัยนะครับเนื่องจากเป็นหวัดนะครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของฮอลแลนด์นะครับ FC ทเวนเต้ครับเอาชนะด้านวางไว้นะครับไป2-1 โกนิงเกนเสมอเฟยนูร์รอตเทอร์ดัมไป1-1 วินเทจครับเอาชนะด้านเฮเลเคิลครับไป2-1อาแจกอัมสเตอร์ดัมครับพ่ายกับทางด้านเอแซอักมาไป1-2 และไนมาเกนครับพ่ายกับทางด้าน PSV ออเฟนไป1-2 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพกันนะครับฮาร์ตพ่ายกับทางด้านกลาสโกเรนเจอร์ไป0-2 กลาสโกเซลติกนะครับเอาชนะด้านมาเทอร์เวลนะครับไป1-0 ส่วนผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีของอิตาลีนะครับปาม่าเสมอเปรูจาไป1-1 วิเซนซ่าพ่ายกับทางด้านโคโมไป0-1 และเรจิน่าครับพ่ายกับทางด้านอเล็กซานเดรียนะครับไป0-4 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปนนะครับเลกันเนสเสมอกับ เฟราเดน่านะครับไป1-1 เรียบายาโดลิดครับเอาชนะด้านเรียอันโอเบโดไป2-1 อันคอคอนเสมอกับตาเคน่านะครับไป1-1 และทางด้านของอเมเรเบียต้าครับเสมอกับลาพามัสไป1-1 ส่วนผลฟุตบอลบุนเดสลีกา2ของเยอรมันนะครับฮัมบูร์กเอาชนะด้านฮันซ่าลอสต็อกไป3-0 คาสคูนะครับเอาชนะด้านไฮเดนไฮม์ไป3-2 และทางด้านเอสเบเกเอานะครับพ่ายกับทางด้านของเดนโมเดนเดนไป0-1 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับลิวเสมอกับโอลิมปิกลียงไป0-0 อองเช่พ่ายกับทางด้านเกนมอมองฟูดนะครับไป0-1 เมตเอาชนะด้านลอริยองไป4-1 แลนนะครับพ่ายกับทางด้านนี้ไป1-2 ทัวร์พ่ายกับทางด้านบอกโดไป1-2 สตาร์บุกพ่ายกับทางด้านโอลิมปิกมาร์เซย์ไป0-2 และทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเอาชนะด้านโมนาโกไป2-0 สรุปตารางคะแนนครับอันดับ 1 ก็ยังเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเตะไป 18 นัด 45 แต้มตามมาด้วยแลนอันดับที่ 3 18 นัด 31 แต้มนีสอยู่อันดับที่ 4 นะครับ 18 นัด 30 แต้มมองปริเย่อยู่อันดับที่ 5 ครับ 18 นัด 28 แต้มลองอยู่อันดับที่ 6 ครับ 18 นัด 27 แต้มครับสตาร์บุกอยู่อันดับ 7 18 นัด 26 แต้มโมนาโกอันดับที่ 8 ครับ 18 นัด 26 แต้มองเช่อันดับ 9 18 นัด 25 แต้มอันดับที่ 10 เป็นน้องครับ 18 นัด 25 แต้มมาดูในส่วนของโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับลิวอันดับ 11 18 นัด 25 แต้มอันดับ 12 เป็นเบสครับ 18 นัด 24 แต้ม แลงครับอยู่อันดับที่ 14 ครับ 18 นัด 22 แต้มบอกโดอันดับ 15 ครับ 18 นัด 17 แต้ม เก่งนัมเบอร์ฟู้ดนะครับอยู่อันดับ 16 ครับ 18 นัด 17 แต้ม ทัวร์อยู่อันดับ 17 18 นัด 16 แต้ม เม็ดอันดับที่ 18 ครับ 18 นัด 15 แต้มลอริยองอันดับ 19 ครับ ปีนี้ผลงานไม่ดีเลยนะครับ 18 นัด 15 แต้ม และเซงเอเตียนอยู่อันดับที่ 20 ครับ 18 นัด 12 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลไกโชเซียอิตาลีนะครับโตริโนเอาชนะด้านโบโลญญาไป2-1 เวโรนาพ่ายกับทางด้านอตาลันตาไป1-2 นาโปลีพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านเอมโปลีไป0-1 ซัสซาโลครับเอาชนะทางด้านของลาซิโอนะครับไป2-1 และทางด้านอินเตอร์มิลานครับเอาชนะทางด้านกายาลีไป4-0 สรุปตารางคะแนนนะครับอันดับ1เป็นอินเตอร์มิลานนะครับ17 นัด40 แต้มโห ถือว่าแต้มพอสมควรเลยนะครับส่วนอตาลันตาอยู่อันดับ3ครับ17 นัดมี37 แต้มนาโปลีอันดับที่4ครับ17 นัด36 แต้มเอมโปลีขึ้นมาอันดับที่7นะครับ17 นัด26 แต้มลาซิโออันดับที่9ครับ17 นัด25 แต้มโบโลญญาอันดับ10ครับ17 นัด24 แต้มส่วนโซนท้ายตารางนะครับก็จะมีเวโรนาครับ11อยู่อันดับ11นะครับ17 นัด23 แต้มซัสโซโล10อยู่อันดับ12ครับ17 นัด23 แต้มโตริโนอันดับ13ครับ17 นัด22 แต้ม อันดับที่14ซัมโดเรียครับ17 นัด18 แต้มอันดับ15เป็นอูดิเนเซ่ครับ17 นัด17 แต้มอันดับ16เวเนเซียครับ17 นัด16 แต้มครับเจนัวอันดับ18นะครับ17 นัด10 แต้มกายาลีอันดับ19ครับ17 นัด10 แต้มและอันดับที่20เป็นซาแลนิตาน่า17 นัดมี8 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับบียาร์เรอัลเอาชนะด้านราโยบีกาโน่ไป2-0 โอซาซูน่าเสมอกับทางด้านบาร์เซโลนาไป2-2โหช่วงนี้บาร์ซ่าผลงานไม่ค่อยดีนะครับหลังจากที่เมสซี่ย้ายไปอยู่กับปารีสนะครับส่วนเรอัลเบติสนะครับเอาชนะด้านเรอัลโซซิดัดนะครับไป4-0 และเรอัลมาดริดครับช่วงนี้ท็อปฟอร์มเหลือเกินนะฮะเอาชนะทางด้านแอตเลติโกมาดริดไป2-0 สรุปตารางคะแนนครับอันดับ1ก็ยังคงเป็นเรอัลมาดริดครับ17 นัด42 แต้มฮะซึ่งทิ้งอันดับที่2ครับถึง8คะแนนเลยครับสำหรับเซบีย่าครับแต่เซบีย่าแข่งน้อยกว่า1นัดนะครับเรอัลเบติสอยู่อันดับ3ครับ17 นัด33 แต้มครับเรอัลโซซิดัดอยู่อันดับ5 17 นัด29 แต้มราโยวีกาโนอยู่อันดับ6ครับ17 นัด27 แต้มบาเลเซียอยู่อันดับ7ครับ17 นัด25 แต้ม บาร์ซ่าอยู่อันดับที่8นะครับ16 นัด24 แต้มนะครับแข่งน้อยกว่าทางด้านเรอัลมาดริด1นัดนะครับส่วนทางด้านเอสบันยอนอยู่อันดับ9ครับ17 นัด23 แต้มอันดับ10เป็นโอซาซูน่าครับ17 นัด22 แต้ม ไปดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ แอตเลติกบิลเบานะครับอยู่อันดับ11ครับ17 นัด21 แต้มมายอร์กานะครับอยู่อันดับที่12 17 นัด20 แต้มอันดับ14เป็นเซลตาบิโก้ครับ17 นัด17 แต้มอันดับที่16เป็นเอลเช่ครับ17 นัด15 แต้มเคตาเฟ่อันดับ18ครับ17 นัด12 แต้มและทางด้านเลเวนเต้ครับอันดับที่20ครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับเลเวนเต้ในฤดูกาลนี้17 นัดมี8 แต้มครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ